เดี๋ยวขอถามนิวเยียร์หน่อยครับ ตอนนี้ฉายมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอยากถามว่า ระหว่างก่อน on ซีรีส์กับหลัง on แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
เปลี่ยนไปแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไหม
ใช่ครับ แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับ ทุกวันนี้ก็มีคนมาทักมากขึ้นใช่ครับ
ตอนนี้ได้ได้อ่านในโซเชียลของตัวเองไหมว่ามีแฟนคลับแบบจากไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยต่างชาติ
อืมก็เรียกได้ว่ากึ่งๆนะครับ มีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติครับ แต่ว่า inter fan ก็เข้ามาเยอะมากขึ้นใช่
อ่ะเดี๋ยวขอถามเจอครับ แล้วสำหรับเจอเราคนทักขึ้นเยอะพอๆกับเมียไหม
ก็คนก็รู้จักมากขึ้นฮะ แต่คนส่วนใหญ่ก็รู้จักในนามเบอร์เกอร์เนาะ เจอก็เริ่มชินละอืมใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้มีแผนที่จะทำซีซั่นสองไหม
อ่าถ้าซีซั่นสองก็ต้องหวังผู้จัดนะฮะ แล้วก็แฟนๆทุกคนนะฮะ ช่วย support เราเนาะคุณเนาะใช่ถ้า
แล้วแล้วสำหรับเราสองคนร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
ก็มีความสุขดีครับ ก็เหมือนได้เจอเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งในการร่วมงาน
ใช่ฮะก็จริง ๆ ก่อนหน้านั้นน่ะเขาเรียกว่าเราไม่ได้เป็นคู่นี้เนาะแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเออเราก็ได้มาคู่กันได้มาแบบแรก ๆ ก็มีการเก่งเวลาถ่ายอะไรเงี้ยแต่พอเราได้คุยกันมากขึ้นอยู่ด้วยกันมากขึ้น ก็มีความแบบ ice breaking เรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเข้ากับเขาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเล่นง่าย
คอยช่วยเหลือ กันและกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้ามันมีซีซั่นสองคือแฟนๆจะได้แฟนๆจะได้ฟินมากกว่าเดิมไหม
แน่นอนครับ ต้องรอติดตามซีซั่นสอง
อ่ะเดี๋ยวขอถามบิ๊กบ้างนะครับ
ครับผม
ตัวละครฮีด้ามีอะไรที่แตกต่างจากตัวเราบ้าง
อะไรนะครับ
ตัวละครฮีด้ามีมีความ
อะไรที่แตกต่างใช่ไหมครับ
ตัวเรา
ก็ในส่วนตัวฮีด้านะครับ คือเขาจะมีความเป็นแบบขี้เล่นแบบชอบแบบแกล้งแกล้งพี่อะไรเงี้ยครับแบบชอบทำให้พี่แบบหัวร้อนเล่นๆ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวผมเองผมเป็นคนเรียบร้อยมาก
ไม่ครับ ไม่จริงครับ
ไม่น่าจริง
ไม่จริงครับ
ใช่ไหมว่าเรียบร้อยสุดๆก็เลยนั่นแหละครับในส่วนตรงนั้นด้วย
เพราะหลายคนหลายคนชมเลยว่าเราเล่นเป็นธรรมชาติมากมันดูเหมือนเป็นตัวเอง
อ่า
ก็ค่อนข้าง
ก็ถูกต้องแล้วครับมันคือตัวของ
อาจจะมีส่วนบ้างครับอาจจะมีส่วน
แล้วเรา
เล็กๆน้อย
แล้วสำหรับตัวเราเนี่ยพอได้เล่นกับฮีด้าคือเราแพ้ความใกล้ชิดเขาไหมที่แบบเราต้องเล่นสนิทสนมกับเขา
อ๋อบอกเลยครับว่าตอนแรกอ่ะเต้กับวิกอ่ะมีกำแพงต่อการสูงมาก แล้วคราวนี้เหมือนอยู่ด้วยกันเรื่อยๆก็คือลองเปิดใจคุยกันเลยว่ามันเป็นยังไงไงก็คือตอนคิวกลางๆนะครับก็คือแบบลองเปิดใจคุยกันว่า เหมือนเราได้คุยกันมากขึ้น
ๆแบบสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคุยกันมากขึ้น
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็เลยแบบกลายเป็นแบบสนิทกัน
เออสนิทกันแบบ
คุยกันได้
สบายทุกเรื่องเลย
ในในตอนที่ต้องถ่ายทำในเรื่องของการแสดงเรามีปรึกษาพูดคุยกันไหม
อืมปรึกษาตลอด
ก็ปรึกษาทุกครั้งครับว่าซีนนี้เล่นยังไงต้องแบบรู้สึกยังไงอะไร ก็สนุกดีครับที่ได้เล่นด้วยกัน ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นด้วยกัน
อ๋ออยากจะเล่นด้วยกันอีก
ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องนี้ซีซั่นสองหรือเรื่องอื่นก็ตาม
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวขอถามเต้หน่อยครับแล้วเต้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นคู่กับมิก
ครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เล่นคู่กับน้อง เพราะว่าเหมือน เรามี passion เดียวกัน เราคุยกันตลอดว่าเฮ้ยยังไงยังไงยังไง เราแบบ มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แล้วมันเหมือนเหมือนแบบมันเป็นแรงผลักดันแบบให้เราไปด้วยกันนะครับ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามเกณฑ์ครับว่าหลังจากที่ซีรีส์ on เราเป็นยังไงบ้างครับ กระแสตอบรับของเรา
โดนดราม่าเฉยเลยครับว่าอุ๊ยเป็นประธานอะไรเนี่ย ประธานชมรมดนตรีอะไรเนี่ย ทำให้แบบโชกุนไปหาเตโอครับ
มันดรามันมันดราม่าขนาดไหนตอนนั้น
อะไรนะครับ
มันดราม่าขนาดไหนครับ
ดราม่าก็ กลางๆไม่ดราม่ามากครับ
ประธานชมรมดนตรีที่เล่นดนตรีไม่เป็นเลยฮะ
ทำอะไรไม่
ไม่รู้ว่าจะเป็นประธานทำไม
เลย ใช่
ยืนเก๊กรออย่างเดียวยืนเก๊กรอ
จิตวิทยาสูงด้วยครับ
แล้วจริงๆแล้วจริงๆชีวิตจริงเราเล่นเป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเหมือนกัน
ชีวิตจริงทำอะไรเป็นบ้าง
ตรงกับ character ชีวิตจริง
เออแตกต่าง
ชีวิตจริงทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็นเลย ดนตรีเกี่ยวกับไม่ได้เลยครับดนตรี
แล้วตัวเราประทับใจอะไรในซีรีส์เรื่องนี้บ้างจนถึงวันนี้มันจะแบบจะจบตอนสุดท้ายแล้ว
อย่างแรกก็คือประทับใจ production ทางทีมงานแล้วก็พี่ๆน้องๆด้วยกันครับที่ว่าร่วมงานด้วยกันมีความสุขอะเวลาเราอยู่กองด้วยกันนะครับ ก็เล่นกันหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอ่าเดี๋ยวถามเดี่ยวครับ
ครับผม
อี พี ห้ามีคนพูดถึงเราเยอะมากที่สุดเลย ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องแบบเออใดๆ คนชมเราขนาดไหน
ก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ชื่นชมตัวเคนชื่นชมรักชอบเจ็บแล้วก็ชื่นชมในตัวทีมงานพวกเราทุกๆคนครับ ก็เห็นกระแสตอบรับแล้วทุกคนชอบ กระแสตอบรับดีแค่นี้พวกเราทุกคนก็ดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มีอ่าน feedback บ้างไหมเพราะเห็นแบบคนก็คอมเมนต์ด่าเราเยอะเหมือนกัน
มีครับมีครับช่วงแรกๆ อี พี หนึ่ง อี พี สองเนี่ยเขียนเรียกไงว่าเป็นตัวโดนของทุกคนเลยครับว่าทำไมทำกับโชกุนแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ แล้วก็วันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วครับ ทุกอย่างที่เคนทำไปก็จะมีเหตุผลในตัวของมันครับว่าทำไมเคนถึงเป็นคนแบบนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืมแล้วเห็นว่ายิ่งเวอร์ชัน uncut นี่คือเรายิ่งแบบแซ่บสุดๆเลย
ก็ไม่รู้อะสิครับผม แต่ว่าห้ามพลาดแค่นั้นเองครับ
ยังไงเวอร์ชัน uncut นี่ต้องอย่างไรบ้างครับ
ใช่ uncut นะครับก็
ต้องไปทำอะไรที่ไหน
ต้องไปสมัครที่ทางช่อง YouTube ของจินเลอร์ครับผม แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ จะบอกเลยว่าเคนใน uncut เนี่ยเดือดจริง
อ่ะเดี๋ยวขอถามวิฟอร์ดหน่อยเพราะในเรื่องนี้เราร้องห่มร้องไห้ตลอดเลยยังไงบ้าง
เราบทเป็นนางส่งทั้งเรื่องเลย
เออ
เหมือนหนีเสือไปป่าจระเข้
คนนี้ไม่ได้ดี
เฮ้ยแต่ว่าตัวเองดีเหรอ่ะ
ที่สุด
เอ้ย
ตอนแรก
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกัน
คือรู้ feedback ว่าตัวละครโชกุนเป็นตัวละครที่ มีความแบบดราม่าแล้วก็ sensitive แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
อืม
ก็คือร้องไห้ทั้งเรื่องเลย มีอะไรนิดหน่อยก็เอะก็ร้องไห้แล้ว แต่ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะเพราะว่า เขาก็ต้องการความรักแล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะให้ความรักกับทุกๆคนรอบข้างตัวเองแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับ ไม่เคยให้ความรักกับตัวเองเลย
สำหรับเรามันเล่นยากไหมต้องร้องห่มร้องไห้ตลอดเลยหรือเราเป็นคนเจ้าน้ำตาอยู่แล้ว
ตอนแรกอะบอคิดว่าซีนร้องไห้ต้องยากแน่เลยแต่ว่าพอเราได้เล่นเป็นตัวละครโชกุนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งก็ร้องไห้เลย
ด้วยความที่ตอนนั้นมันมันอยู่ในบทบาทนะครับ พวกเราทุกคนตอนทำงานหรือว่าตอนถ่ายทำอยู่เนี่ย
ไม่ได้เป็นตัวเอง
พวกเราอินกับตัวละครแล้วก็ situation นั้นมากๆครับ จนทุกอย่างมัน flow ออกไปได้อย่างดีครับ
ก็คือเราช่วยส่ง feel ให้กับเพื่อน
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยเพราะว่ารู้ใจกัน
หลายคนบอกว่า อี พี ห้าตัดจบแบบ งงเลยว่าแบบเราจะเลือกฝั่งไหน
มันก็ต้องติดตามใน อี พี หกนี้นะครับ
ก็คือต้องติดตามวันนี้เนาะ
ใช่ใช่ต้องติดตามใน อี พี นี้เท่านั้น
จัดให้ครับผมจัดให้
อ๋อโอเคโอเคน่ารักมาก ต้องติดตามใน อี พี หกนะครับเพราะว่าจะเป็นบทสรุปของซีซั่นนี้แล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวถามอลันบ้างครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะคู่นี้
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
อ่าเดี๋ยวถามอลัน
มีมีคนหึงนะมีคนหึง
ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมได้เล่นนะครับผมก็ ตอนแรกก็มีความเกรงอยู่บ้าง ก็จริงๆก็ค่อนข้างเกรงแหละครับ แต่ก็มีเพื่อนๆเนี่ยแหละครับที่แบบว่าคอยช่วยคอยให้คำแนะนำแล้วก็ยังมีทีมงานร่วมกับ แล้วก็คนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือเสมอครับผม
อืม สำหรับเราเดินทางมาถึงจะตอนจบแล้วเป็นยังไงบ้างที่ เพราะเราก็คือแบบได้เล่นใกล้ชิดกับเพื่อน
ก็จะว่ายังไงดีครับมันก็รู้สึกแบบว่า ดีใจนะที่ได้แบบว่ามาเล่นกับทุกคนอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้สนิทสนมกันมากขึ้นได้แบบ กลายเป็นว่าการทำงานครั้งนี้มันกลายเป็นการทำงานร่วมกับเพื่อนสนิททำงานร่วมกับเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนครับผม